อันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้มารีวิวไอติมจีนนะครับ มาเจอที่เมืองขวาประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวนี้มีไอติมจีนมา อันนี้เป็นแตงโมครับ ดูท่าทางหน้าตาน่าทานมาก อันนี้เหมือนเป็นลูกท้อนะครับ หน้าตาคล้ายๆกับน้ำยี่ห้อหนึ่ง เดี๋ยวลองชิมนี้ก่อนครับ อันละพันกีบนะครับ ก็เท่าไหร่เนี่ยพันกีบห้าพันห้าพันยี่สิบบาทอะไรห้าบาทเหรอ อืม น่าใช่นะ เดี๋ยวลองดูครับ ครับลูกพีชออกมาละ เดี๋ยวลองชิมดู ผมเคยกินไอติมบางอย่างที่เมืองจีนเนี่ย กินแล้วมันแย่มาก <laughs> มันไม่อร่อยเลย เดี๋ยวลองดูครับเอาเธอมีของที่อร่อยสุดยอดก็มีนะ แต่นี้มันพันกีบเท่าไหร่อ่ะห้าพันนี่ยี่สิบบาทใช่ไหมพันกีบมันก็น่าจะห้าบาทนะห้าบาท อืม ไม่เร็วครับ แต่ปลายลิ้นเนี่ยมันมีหวานแปลกๆนิดหน่อย เหมือนกับใช้ เหมือนกับเป็นหวานแบบหวานบ๊วยอย่างเงี้ยที่เขาใส่บ๊วยให้มันหวานอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น น่าจะเป็นลูกพีชนะ ลูกพีชลูกท้อลูกบ๊วยอะไรตระกูลนั้นน่ะเขาก็แต่งปรุงรสให้ได้อย่างนั้นมั้งนะ อากาศร้อนครับเห็นเต็มก็เลยต้อง ลองซื้อทานหน่อย มี product จากเมืองจีนมาขายเยอะครับในลาว โดยเฉพาะทางลาวเหนือเนี่ยก็ลองทานดูครับบางเรื่องไม่ต้องรอสงสัยครับ ต้องลองกินเลย เดี๋ยวผมขอพักจัดการไอติมก่อนแตงโมก่อนครับ เดี๋ยวกลัวมันละลาย สีหน้าตาน่ากินมากเลย อืม ลองดูครับว่าเป็นไง สุดยอดมากครับเนี่ย สุดยอดครับไอติม นี่เข้าใจทำเขียวๆตรงนี้นะ มันดูน่าทานขึ้นเยอะเลย นะ เหมือนเป็นเปลือกแตงโมนะ เป็นไง อืม อร่อยครับ อร่อยมากเลย เหมือนมีน้ำแตงโมอยู่ด้วย ผมไม่คิดว่ามันจะอร่อยนะ แล้วมันอร่อยดีกว่าลูกพีชเยอะครับ อืม เนื้อแตกเป็นซี่ละเอียด แล้วมันมีความหนึบๆเหมือนมีเป็นวุ้นหน่อยอะ เหมือนเลียนแบบเนื้อ แตงโมนะครับ แล้วก็ มันมีกลิ่นรสของแตงโมอยู่น้ำแตงโม อืม ใช้ได้ครับ ยี่ห้อนี้ครับ เออใช้ได้ครับใช้ได้ อืมใช้ได้ครับ อืม ดูเนื้อแตกละเอียดนะครับ อร่อย ผมไม่คิดว่ามันจะอร่อยนะ แต่อร่อยดี อืม เล่นเอาไอ้ลูกท้อเนี่ยจืดไปเลยครับ มันวางไว้บนห่อไว้ อันนี้มันหอมแล้วก็เนื้อ มันมีความเหมือนกับเขาผสมวุ้นไปหน่อยนะ แต่ว่าผสมในอัตราลงตัวพอดีคือไม่ให้มันเป็นวุ้นมากไป ถ้าใครเคยกินไอติมวอนบางอันเนี่ยมันจะเป็นวุ้นล้วนๆนะอันนั้นเนี่ยมันก็อร่อยเนียบดีแต่ว่ามันก็ขาดความเย็น ของไอติมหวานเย็นนะอันนี้ มันได้ลงตัวพอดี มันมีความหนุบให้มันเหมือนกับเนื้อแตงโม แต่ก็มีเนื้อน้ำแข็งเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่อร่อยแบบไอติมหวานเย็น และที่สำคัญผมว่ามันไม่หวานมากนะไม่เหมือนไอติมเมืองไทยหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวรายการนี้ต้องมีซ้ำครับ มาอย่างนี้ต้องมีซ้ำครับ อากาศร้อนมากครับที่เมืองกว่า อยู่พรมแดน ลาวกับเวียดนามครับ พบกันใหม่ครับ Channel feelthai ใน YouTube ครับกับเรื่องราวการเดินทาง ชีวิต เอ ซี เมืองจีนนะครับ ที่ไหนที่ได้ครับถ้ามีตังพอไปเที่ยวก็จะไปครับผมสวัสดีครับ